มาแล้วครับ เช้าวันจันทร์เราก็ออกสายๆนะครับจากที่พัก นครนายกเมืองแห่งธรรมชาติ ภูเขาน้ำตก ที่สวยงาม ออกมาก็ขี่ไปชมวิว ไปหาถ่ายรูปตรงเขื่อนขุนด่านปราการชลหน่อยครับ มันเป็นเรื่องปกติ คือมากี่ครั้ง หลายๆครั้งแล้ว เป็นจะสิบครั้งแล้วมั้ง ส่วนมากก็ต้องไปตรงป้าย ตรงที่มีตัวอักษรคำว่าเขื่อนขุนด่านปราการชล ไปถ่ายรูป ไปถ่ายเอารถไปถ่ายรูปอะไรประมาณนี้นะ <laughs> มันเป็นเรื่องปกติหรือยังไงก็ไม่รู้ หรือเราต้องไปถ่ายกับป้ายว่าเออว่าเรามาถึงแล้วนะข้ามาถึงแล้ว ก็ว่าไปครับ ก็บิดมอไซค์ไปเรื่อยๆนะครับผมกินลมชมวิวนะครับ เช้านี้ก็อากาศดีมากครับ ถือว่าแดดไม่แรงนะครับผม ในระหว่างช่วงเวลาประมาณ สิบโมงกว่าเกือบห้าโมงนะครับ นี่เขื่อนขุนด่านปราการชล เหมือนเขื่อนไม่ค่อยได้ปล่อยน้ำเท่าไหร่นะ เพราะว่าถ้าเขื่อนปล่อยน้ำไม่เยอะอะคือแบบน้ำจะพุ่งแบบฟุ้งกระจายแบบไอ้เนี่ยเลยแบบ ก็คือเหมือนเขาไม่ได้เปิดเลยละมั้ง หรือเปิดแบบน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็วันจันทร์วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ ก็ ก็ยังมีคนที่หยุดก็มาเที่ยวกันก็ประมาณหนึ่ง แต่ก็ไม่ถือว่าเยอะครับผม ถ้าเทียบกับวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับ ส่วนมากเสาร์อาทิตย์นครนายกเนี่ยบอกเลยว่าเต็มแน่นอนครับ เช่นแบบที่คนเขาไปเล่นน้ำสวนลุงเล็กสวนลุงพรอะไรอย่างเงี้ยครับ เต็มแน่นอนครับแน่นเอียดนะครับผม เราก็ถ่ายรูปสักหน่อยครับผม มีนางแบบติดท้ายรถมาด้วย <laughs> ก็เสร็จแล้วก็ไปหาอะไรกินครับ ริมลำธารครับผม ครัวป่ามะขามนะครับผม ก็คือเป็นลำธารของน้ำตกวังตะไคร้เนี่ยแหละครับผม ที่ผมได้หัวร้อนนะครับ แต่ยังดีหน่อยอะ ผมมีที่ทำให้หายหัวร้อนอะ ก็อันนี้ก็มานั่งกินข้าวครับ ชมบรรยากาศก็ริมธารเนี้ยนั่งได้ไม่เกินสองชั่วโมงนะครับผมก็เข้าใจทางร้านครับว่าหากมีลูกค้ามาเยอะเขาก็รอต่อคิวที่อยากจะลงมานั่งเหมือนกัน ก็เป็นบรรยากาศที่ดีครับ น้ำพอประมาณนะครับผมเย็นสบายอาหารอร่อยครับ ราคาไม่แพง ก็ลงไปเดินเล่นแช่น้ำให้พอชุ่มฉ่ำให้พอสดชื่นนะครับผม มาแล้วก็ต้องสัมผัสน้ำนะครับกับบรรยากาศนะครับผม ธรรมชาติลำธารริมธารของนครนายก อันนี้เป็นลำธารสายของวังตะไคร้นะครับผม ก็เดินเล่นไปมานะครับ ถ่ายรูป เอาคอนเทนต์ว่างั้นแหละนะ ถ่ายไปก็อัดไปก็เอาไปทำเป็นคอนเทนต์มาทำเป็นวิดีโอแบบเนี้ยแหละนะ ก็ส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ดูเองด้วยแหละก็เราก็ลงติ๊กตรง TikTok ก็ได้เอาไว้ดูใน อาหารน่ากินมากนะครับ มีผัดฉ่าเฮ้ยผัดเผ็ดปลาคังนะครับปลาคังเนี่ยปลาคังธรรมชาติแถวเนี้ยอร่อยปลาคังเขื่อนนะ อ่าแล้วก็ มี คอหมูย่างเนี่ย
ทอดมันกุ้ง
นะอร่อยมากแล้วก็กุ้งแช่น้ำปลานี่ที่แบบที่ผมชอบเลย
เนื้อเด้งเด้งเลยครับ
ทอดมันกุ้งเนี่ยแบบอืม คือแบบว่าอร่อยมากเนื้อนุ่มแบบเด้งๆครับทอดมันมันกุ้ง
Very good.
หั่นให้ดูนะ คือแบบเนื้อเด้งๆนุ่มๆเลยอ่ะ
หันให้ใครดู
หั่นให้ท่านผู้ชมดู ดูดิ ดูดิอืม อ่ะ คุณผู้หญิง อ่า